ในวิดีโอนี้ผมจะแสดงการใช้ Command Line Interface นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย สมมติว่าคุณอยู่ในเดี๋ยว log out ไปก่อนนะครับ ก็ จากนี้ก็สมมุติว่าผมใช้ admin account นะครับ ก็คือสมมติว่าคุณล็อกอินเข้ามาที่ admin นะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับคือเราจะใช้ Command Line Interface จากเครื่อง Controller นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น OpenStack ที่เราติดตั้งโดยใช้ Kolla Ansible นะครับ นะเพราะฉะนั้นผมก็จะเข้ามาที่ เอ พี ไอ Access นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว OpenStack อาร์ ซี file นะฮะ ซึ่งมันก็จะมาถ้า Google นี่คุณต้อง ถ้าคุณใช้ Chrome ก็จะต้องเก็บ คลิกตรงนี้นะครับ Keep นะครับ มันก็จะ เก็บข้อมูลไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะอยู่ใน ดาวน์โหลดอันนี้นะครับ บนเครื่อง Mac นะครับ ซึ่งผมก็จะต้อง transfer อันนี้ไปที่เครื่อง เอ่อ controller node นะครับที่ ผมติดตั้ง OpenStack นะครับบนนั้น ก็ เอส ซี พี ไฟล์นี้ไปที่นั่น โอเคนะครับ ก็ ก็เอ่อ เอ่อ copy ไฟล์ไปที่นั่นแล้วนะครับผมก็จะ เอส เอส เอช ไปที่เครื่อง controller ครับ แล้วก็ ครับ ก็ได้ไฟล์นี้มานะครับ ซึ่งในไฟล์นี้ก็นะครับ ในอันดับแรกคุณ คือจริงๆแล้วคุณก็จะ source มันนะครับ แล้วมันจะถามหา password นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมก็จะลองเลยก็ได้ จะทำเลยนะครับ ก็คือว่า source แล้วก็ ถามหา password นะครับ แต่คราวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องไปดู password ของ O ของ admin ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในนี้คุณสามารถที่จะใช้ identity แล้วก็เข้ามาที่ตัว user นะครับ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยน password ของ admin ก่อนก็ได้นะครับ ให้มันง่ายขึ้นนะ แต่ว่า อันนี้ ผมจะใช้ password เดิมที่เป็น password ที่ติดตั้ง ด้วย Kolla Ansible นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ในที่นี้ผมก็จะใช้ ครับ ครับก็ grep มาจาก password file นะครับ เสร็จแล้วก็ ต่อจากนั้นผมก็ source นะครับ ซึ่งมันจะถามหา password ก็ cut and paste ตรงนี้ไปนะ ครับก็เสร็จละนะฮะ cursor ตรงเมื่อกี้มันจะไม่ไม่ไม่เลื่อนนะครับ โอเคนะก็ซอสเสร็จแล้วนะครับ คุณสามารถที่ใช้คำสั่ง OpenStack Command Line ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้นะครับ อย่างเช่นใช้คำสั่ง OpenStack Service list อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ list ตัว service ต่างๆมา แต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าใช้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะถามให้คุณบอกให้คุณติดตั้งตัว OpenStack Python OpenStack Client นะครับ ซึ่งในที่นี้เอ่ออันนั้นก็คุณก็ติดตั้งไปเสร็จแล้วคุณก็จะใช้คำสั่งต่างๆได้นะครับเอ่อเป็นคำสั่งที่ใน เอ่อที่ทำตามใน ในตำราที่แจกไว้ให้นะครับ ก็คราวนี้เอ่อในส่วนของ เอ่อ แต่ว่าในในที่นี้เนื่องจากว่าผมใช้ Kolla เราใช้ Kolla Ansible นะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ผมจะ แนะนำการใช้ Command Line Interface ภายใต้ Kolla Ansible Virtual Environment นะครับซึ่ง ในที่นี้เราก็จะไปดูที่ เว็บ helper page ที่เราเคยทำไปก็จะต้อง source ตัว virtual environment นั่นนี้ก่อนนะครับ ก็ activate มันนะครับ นี่นะครับตรงนี้ ครับก็คุณจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ใช้คำสั่งเช่น OpenStack service list นะครับต้นครับ ก็จะ list นะตัว service ต่างๆ ที่คุณติดตั้งใน OpenStack ที่เราติดตั้งไปนะครับ ในอันดับถัดไปนะครับ เราก็จะ มาดูนะครับเรื่องของ การ ทำนะฮะ อย่างเช่น ถ้าจะ list ดูนะครับว่ามี วี เอ็ม อะไรรันอยู่นะครับ ก็เป็น OpenStack Server List นะครับ ซึ่งที่นี้ก็ตอนนี้ในใน admin user นี่ยังไม่มีอะไรรันอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะ ในที่นี้เราก็จะเข้าไปติดตั้งนะครับเเราเราจะเข้าไปรันนะครับรันรัน virtual machine นะฮะ ซึ่ง ในการติดตั้งครั้งนี้ผมก็จะลองรัน ก่อนก่อนอื่นก็ผมก็จะดาวน์โหลด image ที่เป็น image ใหม่นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะได้แก่สมมติว่าผมจะดาวน์โหลด image ที่เป็น Cloud Init Image นะครับ Ubuntu Cloud Init Image สมมติว่าผมจะดาวน์โหลดเอาเป็น Jammy ก็ได้นะครับ Jammy Current แล้วก็ Jammy นี่ผมก็จะใช้ตัวนี้ นะครับ Jammy Server Cloud Image นะครับ Copy มา เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับ สมมติว่า Made ครับในระหว่างนี้เราก็ พอดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ อัปโหลดมันขึ้นไปบน Glance นะครับ ให้มันเป็น template นะครับ image โดยใช้คำสั่งอันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่ามัน flavor อะไร บ้าง เสร็จแล้วก็ เราก็จะ โอเคนะครับ เราก็จะลอง ใช้งานมันนะ อันนี้ผมจะไม่สร้าง network หรืออะไรนะครับ จะใช้ของเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสร้าง เอ่อคือในตำราจะมี list ของ ของวิธีการนั่นนี่อยู่นะครับ แต่ว่าในทีนี้ผมก็จะใช้ เอ่อเนี่ยนะครับจะจะเราจะสร้าง VM นะ โอเคนะครับ คราวนี้เเราก็ในอันดับถัดไปนะ เอ่อก็เราได้ตัว Jammy Image มาแล้วนะครับ ผมก็จะ import เข้าไปที่ Glance นะครับ ให้มันเป็น template นะฮะใหม่นะครับ เพราะว่าใน template เดิมเนี่ยนะครับ ก็ คุณสามารถ list ดูได้ว่า image list แต่เดิมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอออย่างนี้นะครับ ก็ OpenStack image list นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี CirrOS image กับมี ตัว Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ server image อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะ เพิ่ม image เข้าไปนะครับ ก็คือโดยใช้คำสั่งนี้นะครับ โอเค นะครับ คืออันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่า ซึ่งในที่นี้ผมก็จะ เปลี่ยนแปลงมัน โอเค ตรงนี้ไฟล์นี้ก็คือจะเป็นไฟล์นี้ นะครับที่เพิ่งดาวน์โหลดมาเนี่ยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ผมก็จะเป็น Ubuntu ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ Server นะ โอเค ก็ press enter นะครับ ก็คือให้เป็น Public Image ด้วยนะครับ ก็อัพขึ้นไปแล้วนะ ก็ดู OpenStack Image List นะครับ ก็จะเห็นอันนี้มี ไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เรามี Image แล้วนะฮะ แล้วก็ ถัดจากนั้นผมก็จะดูว่าเรามี flavor อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง flavor จริงๆแล้ว เรามีหลาย flavor นะครับ แต่ว่าที่ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับ เอ็ม ทู Medium เนี่ยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ถัดจากนั้น เอ่อ เอ่อคืออันนี้เรามีคู่คีย์อยู่แล้วนะครับ คู่คีย์นี่อยู่ที่นี่ <coughs> ครับคู่คีย์ที่สร้างเอาไว้แล้วนะครับ ตัว MyRSA key ก็กลับมาที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ในอันดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง list ดูว่าเรามี network อะไรบ้างนะครับ เพราะว่า วี เอ็ม มันก็ต้องเชื่อมต่อกับตัว network ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ OpenStack network list โอเคนะครับ มันก็จะมี demo net มีเอ่อ dev หนึ่งคืออันนี้คุณเป็นแอดมินเพราะนั้นคุณจะเห็นหมดเลยนะครับ เอ่อแต่ว่าที่จะใช้ก็คือ demo net นะครับ เชื่อมต่อ วี เอ็ม เข้ากับ demo net นะฮะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็คราวนี้เราก็จะมาดูคำสั่งที่จะใช้กันนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นนะก่อนที่จะไป ใช้คำสั่งนี้ซึ่งเป็นคำสั่งที่จะไปสร้าง ตัว Run Virtual Machine โดยใช้ Command Line เนี่ยนะครับ ผมก็จะสร้างตัว config file นะครับ ซึ่งจะเก็บ user data configuration ของไฟล์ image ของ Cloud Init นะครับ ในนั้นนะครับ config นะครับ dot file นะครับ คือชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่นี้ผมก็จะใช้อันนี้ เสร็จแล้วก็ในนี้ผมก็จะใช้ ก็จะไป copy cut and paste นะครับ ใน tutorial ที่ เราเคยดูกันไป นะฮะ โอเค ซึ่งก็จะ cut and paste แล้วก็นั่นนี่กับมันนะครับ เอาแค่นี้ก็แล้วกัน copy นะครับ แล้วก็ paste มันนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ ครับผมจะไม่ได้สร้าง foobar อะไรนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ เอส เอส เอช ได้นะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็จะ จะใช้ S คือผมจะใช้ เอส เอส เอช เอ่อ key pair ด้วยนะครับ คือจริงๆถ้า ถ้าเราจะไม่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  import ตรงนี้เราก็ เราก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น เอ่อ ก็เดี๋ยวเราไม่ลองใส่ เราไม่ใส่ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เอ่อเราก็ให้มัน sudo ได้ แล้วก็อะไรตรงนี้ เปลี่ยน ตัว password ที่มันง่ายๆหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ เอ่อ เสร็จละนะครับ ก็เป็น config file เสร็จแล้วแล้วคำสั่งถัดไปผมก็จะไป run วี เอ็ม แล้วนะฮะ เอ่อ ก็มาดูที่นี่ ก็ copy ตรงนี้ไปนะครับ ก็ copy ไปนะครับ สมมติว่า ubi Jammy หนึ่งนะครับ เอ่อนี้ เสร็จแล้วก็ user data ก็เป็น config file security ก็ อันนี้คือถ้าจำไม่ได้ก็ ครับเดี๋ยว Control C ไปก่อนก็ได้นะครับ ยกเลิกคำสั่งนี้ไปเป็น OpenStack นะครับ เดี๋ยวคำสั่งอะไรที่จะ list security group เว้ย เอ่อ อ๋อนะครับ OpenStack security group list ใช่อันนี้ไหมเนี่ย อ๋อ rule list นะครับ แต่ rule list มันไม่ใช่นะฮะ ขอโทษที ต้องเป็น rule list นี่มันเป็น rule ทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับ OpenStack Security Group List นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี เอช ที ที พี เอส มี default มี เอส เอส เอช ไอ ซี เอ็ม พี นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ เอส เอส เอช ไอ ซี เอ็ม พี เอ่อนี่นะครับ default security group ไม่รู้ว่า อันนี้มัน คือของแอดมินมันก็ list มาหมดเลยนะฮะ สร้างกรุ๊ป โอเค นี่เป็นการสร้างกรุ๊ปใหม่นะก็ แต่ผมจะใช้กรุ๊ปที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการสร้างกรุ๊ปใหม่ โอเค คราวนี้กรุ๊ปที่มีอยู่แล้ว rule list โอเค นะ คราวนี้นะครับเราก็ต้องไปดูว่า สำหรับของแอดมินแล้วมันมี security group อันไหนนะครับ ก็ชื่อมันอาจจะซ้ำกันได้นะฮะ เพราะฉะนั้น ในที่นี้ผมก็จะ ไปดู เข้าไปใน นี่นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Network นะฮะ แล้วก็ Security Groups นะไอชื่อจริงๆของมันก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อที่เป็น เอ่อ ยู ยู ไอ ดี ตรงนี้นะครับ สี่ เก้า เอ อี เนี่ยนะฮะ คือตัวนี้ โอเค ครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะดูเพียงแค่ว่า จะดูว่ามันใน default อันนี้มันเปิดพอร์ต เอ่อ มันรับพอร์ต ยี่สิบสอง ไว้หรือเปล่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้แค่ default ก็พอนะครับ สำหรับคำสั่งที่จะใช้สร้าง virtual machine อันที่ อันนี้นะครับที่เพิ่งไป copy มานะครับ โอเคนะครับ เราก็จะ run virtual machine แล้วนะฮะ ใช้คำสั่งนี้ อันนี้สมมุติว่าใช้ ubi jammy นะครับ แล้วก็ config file ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน security group นะครับ ผมก็ใช้เอาเป็น security group อันนี้ก็ได้นะฮะ default หรือว่าในกรณีนี้ default หลายอันนะครับ ก็ใช้ ตัวที่เป็น ยู ยู ไอ ดี ตัวนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วส่วนที่เป็น network นะครับ เราจะใช้ network อะไร ครับ ตรงนี้ก็เมื่อกี้เรา list ดูนะ มันจะมีเป็นเยอะแยะเลยนะครับ ตัว network ที่ชื่อว่า demonet นะครับ ตรงนี้ ครับ แล้วก็ คือถ้ามี security group หลายอันนะครับ ก็เพิ่มบรรทัดได้นะครับ security group นะครับ name key name อันนี้เราไม่ใช้ key แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ image นะครับ ใช้ image อะไรนะ อันนี้คือ image ก็จะใช้ตัว นี้นะครับที่ list ไปก่อนหน้า image ตัวนี้ Ubuntu ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ Server นะครับ แล้วก็ ไล่ไปดูที่ flavor นะครับ เราจะใช้ flavor อะไร เอ่อ flavor flavor เอาตัวนี้นะครับ เอ็ม ทู medium นะฮะ โอเคนะ ก็หมดละนะฮะ ก็คุณก็ press enter นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น โอเคนะครับ อันนี้ก็คราวนี้เราก็ลองรันลองใช้คำสั่งเนี่ยนะครับ OpenStack server list ดูนะครับ มันก็จะ list เอ่อ วี เอ็ม นะครับที่รันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลของไอ้ วี เอ็ม ที่รันอยู่ ที่เราเพิ่งรันไปนะครับ เสร็จแล้วเอ่อผมจะ access มันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ เอ่อ ใช้ floating ไอ พี นะครับ คราวนี้ floating ไอ พี ที่ เอ่อ มีนะครับ server list ผมก็จะ associate floating ไอ พี เข้ากับ เอ่อ เข้ากับ วี เอ็ม ที่เพิ่งรันไปนะฮะ อืม ซึ่งอันนี้ผมก็จะใช้ ก็จะ list ว่ามี floating ไอ พี อะไรบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่ามีอยู่ สาม floating ไอ พี นะครับ ที่ เอ่อ ที่ ที่ ที่ผมเคยสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ อยู่ตอนนี้นะฮะ นะก็ ยังไม่ได้ นะเอาไปใช้กับ อันไหนนะครับ แต่ว่า เอ่อ ตรงนี้ขอให้สังเกตดูว่า มัน โปรเจกต์เนี่ยนะครับ เป็นโปรเจกต์ไหนนะครับ ก็ อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คือเป็น floating ไอ พี ของอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็น floating ไอ พี ของโปรเจกต์ที่เป็น admin project นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ว่ามันมีโปรเจกต์อะไรบ้าง ก็ต้องใช้ open อย่างเงี้ย เอ่อ มันมี เพราะว่าเรามีโปรเจกต์อันนี้นะฮะ เอ่อ แล้วก็มีโปรเจกต์ admin นะครับ โอเค เอ่อ คราวนี้ในอันดับถัดไปนะครับ ผมก็จะ create นะครับ เอ่อ floating ไอ พี ขึ้นมานะครับ เอ่อ สมมติว่าผมจะ allocate floating ไอ พี ใหม่ก็แล้วกันนะฮะ ชื่อว่า my float หนึ่งนะครับ No network file อ๋อโอเค ขอโทษทีนะครับเอ่อต้องใส่ชื่อของ network นะครับ ไม่ใช่ชื่อของ floating ไอ พี นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือว่าชื่อของ network นะครับ เพราะนั้นผมก็ต้องเป็น OpenStack network list ขอโทษทีซึ่งอันนี้ก็จะมี public เราต้องใส่ชื่อของตัว public network ไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ create floating ไอ พี ใหม่ใน public network network หนึ่ง โอเคนะครับเอ่อแล้วก็ลองลอง open เอ่อ stack เอ่อ floating ไอ พี list ดูนะครับนะก็จะเห็นว่าอันใหม่ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็เป็นของ admin project นะครับ ก็คือ หนึ่งห้าเจ็ด ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะเอามัน associate เข้าไปกับ วี เอ็ม ก็ใช้คำสั่ง OpenStack server add floating ไอ พี นะครับเเดี๋ยวต้อง OpenStack server list ก่อนครับโอเค ชื่อ ub jammy หนึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาอันนี้ใส่เข้าไป floating ไอ พี ชื่อคือ ub jammy หนึ่งนะ แล้วก็ตัว ไอ พี address นะครับ ก็คือตัวนี้ ใส่อันนี้เข้าไปนะครับที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เลยโอเคนะครับออพอทำตรงนั้นได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองพิมพ์ OpenStack Server List ดูนะครับโอ้ครับ อันนี้นะครับ มันก็จะมี นี่คุณจะเห็นว่ามันมี floating ไอ พี associate เข้ากับตัวในจาก demo network ตรงนี้ละนะครับ คราวนี้เราก็จะลอง เอส เอส เอช เข้าไปที่ Ubuntu นะครับ เราไม่มี key เราไม่ได้ใส่ key เข้าไปนะครับ เพราะนั้นก็ไม่เป็นไรนะ เพราะนั้นมันจะถาม password นะครับ นะครับ ก็ yes นะครับ แล้วก็ password ก็คือ Ubuntu อย่างที่เราเซตเอาไว้ตรง user data เนี่ยนะครับ ก็เข้ามาที่ Jammy แล้วนะครับ ก็คือคุณก็รันก็ sudo App เอ่ออัปเดตนะครับดูก็ได้นะครับเช็คนะครับก็อันนี้เราก็เป็นไปตามที่คุณเซตใน Cloud Init นะครับทุกอย่างนะครับก็เสร็จละนะนี่คือการใช้ Command Line Interface สร้าง วี เอ็ม เสร็จเรียบร้อยละ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคำสั่งอื่นๆนะครับประเภทลบ วี เอ็ม นั่นนี่นะครับ มันก็จะมี list ของคำสั่งนะที่เป็น CLI อยู่ นะฮะในในนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เราก็สร้าง วี เอ็ม เสร็จโดยใช้ Command Line คราวนี้ Command Line เนี่ยมันมีประโยชน์อะไร คุณเห็นว่ามันใช้ยากกว่า user interface ที่เป็น Web Interface นะครับ แต่ว่า Command Line ก็จะมีประโยชน์ในกรณีที่คุณเขียนสคริปต์นะครับ แล้วก็รัน วี เอ็ม เยอะๆ อยากจะสร้าง วี เอ็ม เยอะๆ นะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ตัว orchestration heat orchestration คุณก็สามารถที่จะใช้ Command Line ในการที่จะออกคำสั่งสร้างทั้ง Network แล้วก็สร้างทั้ง วี เอ็ม ตามที่คุณต้องการได้นะครับ มีคำสั่งลบก็มีนะครับเออแล้วก็คุณจะใช้ผสมกันก็ได้ อย่างเช่นนี้ถ้าคุณกลับไปดูในเนี้ยนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่า เอออย่างใน Compute เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี Instance เกิดขึ้นมาแล้วนะ อันเนี้ยนะครับ คุณจะลบจากที่นี่ก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ Network Topology ก็จะเห็นว่ามันมีเนี่ยนะครับ มี วี เอ็ม ตามชื่อที่ระบุไปเมื่อกี้เนี้ยนะครับเอ่อ อยู่ในนั้นนะครับ ก็ในที่นี้ผมก็จะ ลบมันทิ้งไปนะฮะ ไม่เปลือง resource นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ไป ใช้ resource ทำ assignment นะฮะทำโปรเจกต์กันต่อนะครับ โอเคนะฮะก็สำหรับ การใช้งานเราก็จะผมจะค้างเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ